จบตั้งปริญญาตรีแต่ต้องมาขับแท็กซี่เนี่ยนะ แต่จะว่าไปเธอก็สวยพอใช้ได้นะเนี่ย สนใจไปเป็น PR หรือว่าเด็กนั่งดิ้งไหมจ๊ะ
บัว ทำไมเธอพูดแบบนี้อ่ะ
ฉันแค่หาทางออกให้ ดูอย่างฉันสิ ใช้ของหรูๆ กินแต่ของแพงๆ
ไหนลองลบ อืม
พ่อคะ
อืม
ในที่สุดปิ่นก็เรียนจบนี่ค่ะปิ่นคว้าใบปริญญาเกียรตินิยมมาให้พ่อด้วยนะคะ
จ้า พ่อดีใจมากเลยนะแล้วก็ภูมิใจในตัวปิ่นมากด้วย
ค่ะพ่อพ่อคะพรุ่งนี้ปิ่นว่าปิ่นจะไปหางานทำอะค่ะจะได้ช่วยพ่ออีกแรงไง
เอางั้นเหรอ
ค่ะ
ได้งั้นเดี๋ยวเรารีบเข้าบ้านกันแล้วก็ไปทำอะไรอร่อยฉลองกันดีกว่าดีไหมลูก
ดีค่ะพ่อ
อืม
ทำไมงานมันหายากอย่างนี้นะ นี่ก็หามาทั้งวันแล้ว หรือว่าเราจะกลับไปตั้งหลักที่บ้านก่อน
เอ้าปิ่น เป็นไงลูก ได้งานไหมลูก
ไม่ได้เลยค่ะพ่อ
ไหนมันเป็นไงบ้าง ไหนเล่าให้พ่อฟังหน่อยสิ
ก็ไปสมัครที่ไหนเขาก็ต้องการคนที่มีประสบการณ์นะคะ แต่หนูไม่มีเลยหนูจะเอาประสบการณ์มาจากไหนล่ะคะ
<sighs> ไม่เป็นไร ค่อยๆหาไปเดี๋ยวก็ได้เองลูกนะ
ตอนนี้หนูคิดออกแล้วค่ะ
คิดอะไรออก
หนูขอไปขับแท็กซี่กับพ่อได้ไหมคะ
ขับแท็กซี่เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ นะคะพ่อ
มันจะดีเหรอลูก
ดีสิคะ นะคะพ่อ นะคะหนูขอไปขับแท็กซี่กับพ่อนะคะ นะ หนูดีใจที่สุดเลย
เรานี่จริงๆเลย
หนูได้งานแล้วนะคะพ่อ
ให้มันได้ขับก่อนเถอะ
ดูสิวันนี้ขับแท็กซี่ได้เท่าไหร่ หุยได้ตั้ง3,000เลยเหรอเนี่ย ขับแท็กซี่นี่มันก็ไม่ได้แย่นะ ได้ตั้ง3,000อย่างน้อยเราก็มีงานทำ พ่อรู้นี่คงดีใจแน่เลย
ไปปิ่นเกล้าไหมคะ
อ๋อไปค่ะ พอดีบ้านฉันก็อยู่แถวนั้นพอดี เอ๊ะ นั่นบัวหรือเปล่าอ่ะ เราปิ่นไง จำได้ปะเนี่ย
อ๋อ ปิ่นลูกตะปานที่ขับแท็กซี่อะนะ
ใช่ใช่ ดีเลยบ้านเราก็อยู่ตรงข้ามกันพอดีเดี๋ยวเราไปส่ง
อ่ะค่าโดยสาร
โอเค หาเงินทอนก่อน โหแบงค์พันด้วย เงินทอนไม่มีอีก เอ้า ไปไหนแล้วเนี่ย บัว ค่าแท็กซี่100เดียวเองนะ เธอไม่มีแบงค์ร้อยเหรอ
100อะค่าแท็กซี่แต่อีก900อะฉันให้เพราะว่าฉันสงสาร
บัว ทำไมเธอพูดกับฉันแบบนั้นน่ะ เธอสงสารฉันเรื่องอะไรหรอ
จบตั้งปริญญาตรีแต่ต้องมาขับแท็กซี่เนี่ยนะ เงินก็น้อยแถมยังต้องมาขายขี้หน้าคนอื่นเขาอีก ฉันเราสงสารเธอจริงๆเออถ้ามีอะไรให้ฉันช่วยอ่ะบอกได้นะ เออแต่จะว่าไปเธอก็สวยพอใช้ได้นะเนี่ยสนใจไปเป็น PR หรือว่าเด็กนั่งดิ้งไหมจ๊ะ
บัว ทำไมเธอพูดแบบนี้อ่ะ
อุยใจเย็นๆก่อนฉันแค่หาทางออกให้ดูอย่างฉันสิใช้ของหรูๆกินแต่ของแพงๆนี่ดูนี่ซะก่อน
ทำไมยังนั่งรถแท็กซี่อยู่ล่ะแม่หนู มีของหรูใช้ กินอาหารแพงๆ แต่ลุงสงสัยอ่ะ ทำไมยังนั่งแท็กซี่ ไม่ออกรถขับเองสักที อ๋อ หรือว่า หนูจะสร้างภาพ
อย่าพูดไว้พ่อยนะลุงฉันสร้างภาพตรงไหนกัน
ลุงไม่ได้พูดพล่อยๆ ว่าแต่เงินเยอะขนาดนี้ แม่หนูทำงานอะไรเลยจ๊ะ
เออ คือ
ก็ตกงานแล้วก็เกาะแม่กินอยู่ไงล่ะยายบัวเนี่ย
เจ๊จุก
แกนะแกยังไม่รู้ชะตากรรมตัวเองอีก ฉันได้ยืนฟังอยู่ตั้งนานแล้ว ตกงานยังไม่พอยังจะขอเงินแม่ใช้ซื้อของฟุ่มเฟือยงานการไม่รู้จักทำ โดนยายรัดด่าทุกวันจนฉันเบื่อที่จะฟังแล้วนะเนี่ย อ๋อแล้วก็เงินที่กู้เฮียเม้งมา เขาฝากมาบอกอ่ะให้รีบเอาไปคืนเขานะ
เฮียเม้ง ไอ้นี่นอกระบบสุดโหดหน้าเหรอ
ใช่นะสิ
โอ้
น้องบัว วันนี้ครบกำหนดที่น้องต้องส่งดอกแล้วนะจ๊ะ
รู้แล้วนะฉันกำลังหาให้อยู่
ได้จ้ะน้องบัว แต่ถ้าเลยกำหนด พี่เนี่ยขอนิ้วของน้องบัวสัก2-3 นิ้วมาเป็นค่าดอกแล้วกันนะจ๊ะ
ไอ้บ้า
ไปปิ่น ขับรถเข้าบ้าน
ค่ะพ่อ
<laughs>